Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?
คำเตือน ครูเอกมีใบรับรองจาก Karen Pryor Academy for Animal Training and Behavior สถาบันสอนผู้ฝึกสุนัขอันดับต้นๆของอเมริกา แต่วิธีสอนปรับใช้ให้ง่ายสำหรับคนไทย รับชมแล้วนำไปปรับใช้นะครับ สุนัขแต่ละตัวแต่ละสายพันธุ์นิสัยจังหวะไม่เหมือนกัน
ครับคลิปนี้นะครับเราจะมาดูน้องบราวนี่นะครับสุนัขพันธุ์ Yorkshire Terrier อายุขวบกว่านะครับชอบนะครับ กัดนะครับน้องหมาไซบีเรียนที่ตัวใหญ่กว่านะครับถามว่าเจ้าของเลี้ยงผิดอะไรหรือเปล่านะครับต้องบอกเลยว่าไม่ใช่ครับแต่เป็นการสื่อสารกันที่ผิดพลาดเพราะฉะนั้นครับการแก้ครับต้อง take time ต้องทำอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อปรับความเข้าใจของเขานะครับการที่ไปแก้ครั้งสองครั้งเนี่ย ส่วนมากนะครับจะไม่สามารถกำราบหรือทำให้น้องหมาเข้าใจได้ครับสิ่งที่เจ้าของจะต้องทำได้นะครับก็คือ 1 รู้วิธีการแก้ไขครับ 2 หมั่นซ้อมหมั่นทำทุกวันครับจนน้องหมาเริ่มเข้าใจความหมายใหม่ๆนะครับแล้วก็เริ่มชินกับการที่เขาเรียนรู้นะครับเดี๋ยวเราไปชมวิธีการแก้พร้อมกันนะครับว่าจะทำให้น้องหมา Yorkshire Terrier กับน้องไซบีเรียนเนี่ยอยู่ด้วยกันโดยที่จะไม่พยายามกัดได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราจะตามชมวิธีการพร้อมกันเลยครับ
เฉยๆนะจับไว้ มาเลยมาเลย โอเค มายืนนี้
ค่ะ
ปาทำให้เธอหมดยืนใช้ไหมเธอเดินเดินเดินเธอเดินไปเดินที่ฉันสอนตะกี้เดินปลาเห็นหางไหม
อืม
หางมันขึ้นหลังไปแล้วเห็นไหม
ค่ะ
นี่คือ confidence แสดงว่าเอา control ไปแล้ว
อือฮึ
เวลาเราจะดูอะไรเราดูที่ตัวหมาเป็นหลัก เดี๋ยวนี้นะ ไม่ต้องสนใจไม่ต้องสนใจมันไม่กัดเธอหรอกตอนเนี้ยอยู่ในสายไงให้กัดเธอเธอทำให้มันรู้ เธออยู่ตรงนี้ปุ๊บถ้ามันเห่าเดินเดินไปเดินเดิน
เอาเดินไปอีกรอบนึง
มันกระโดดใส่ใช่ไหม
ใช่มันจะกระโดดไง
หาตัวช่วยแล้ว
เมื่อกี้โดนปะ
ไม่โดน
เมื่อกี้โดนกัดปะ ไม่โดนนะ
เอ๊ะ เอ๊ะครับลูก อย่าทำน้อง
Stable หน่อย nature หน่อย
ค่ะ
คือให้เขาว่าอย่าให้เขาเกิดความกังวลปาต้องไม่คุยอย่าไปชม
อ่าฮะ
เพราะว่าไอ้สิ่งที่มันต้องทำอ่ะคือเป็นสิ่งปกติที่สองตัวเนี้ยต้องอยู่ด้วยกัน
อ่าอ่า อ่าฮะ
ไม่มีความจำเป็นต้องชมนะครับ ธรรมดาที่อยู่ระยะแค่นี้มันโดดกัดนะ
ถ้าดึงตึงขนาดนี้ไม่กัดแต่ถ้าว่าปล่อยก็คงไปเล่นกันอะ
มาไล่ตัวเนี้ย ตอนที่มันโดด
ไม่ตัวเนี้ยมันจะชอบหนีอยู่แล้วแต่ถ้าพอเข้ามาใกล้จริงๆมันกัด
อ๋อหมายถึงว่า บุกเล้าถูกไหม
ใช่ใช่
จริงๆมันอาจจะไม่ชินกับหมาตัวผู้ด้วยกันว่ามันเคยกัดกับพ่อมันถูกป่ะ
ถูกแล้วให้ลองรักเพศไหม จะดีขึ้นไหมหรือมันไม่รู้หรอกมันต้องดมกันก่อนมาไม่รู้มันรู้ไหมว่ามันคือตัวเมีย
คือถ้าเป็นผมนะถ้าสมมติมันอยู่ระยะเนี้ย
อ่ะฮะ
แล้วมันโอเคอ่ะ ต้องหมั่นทำอ่ะค่อยๆบีบระยะถ้าพอทำได้ก็ค่อยๆไหนพอเรามายืนแทนผมดิทำไมมันอยู่กับพอแล้วมันอาละวาดวะ แล้วพอไม่คุยอ่ะพอจับมือสั้น
พวกกูมีออร่า
อย่างนี้แล้วพอดึงซ้ายพอทำแบบที่ผมทำถ้าลักษณะมันใกล้เคียงกันอ่ะหมาจะอยู่ดึงซ้ายลูกดึงซ้ายครับก็เถอะมากั้น เลยแค่นั้นก่อนแค่นั้นก่อนไปครับ ให้หนึ่งชิ้น โอเค ทนหน่อยนะปานะมีประมาณ5-6 ชิ้นเอง
สี่ชิ้นสี่ชิ้น
เดินมาเลยเดินมาเลย ให้ โอเค ปาเดินต่อเลยครับ มันกินเร็วมากเลย
เดี๋ยวก็ดีแล้วนี่ไงตอนนี้ไม่สนใจเขาฟรีแล้ว
ให้ ดีครับอีกทีนะ หล่นเนาะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องให้ซ้ำนะ ให้ ให้ จริงๆนั่งให้มันหันดูหรอก ให้มันก็มองแหละถ้าอยู่ระยะมากเกินมันก็มอง อันเนี้ยต้องกว้าง
หมาเราจะขาดใจเหรอ
เอาแต่ใจอ่ะให้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเคลียร์ทีละอย่างบ้านเธอจุกจิกมากเลยมีเลย
เห็นป้ามาบอกแล้วมันบึ้มแบบจุกจิก
มันต้องพยายามทำหมดแล้วเหรอไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หมดแล้ว อ๋อ ค่ะ
ให้ครับ พยายามมองติดมองแต่ขนมแล้วล่ะ ให้อันนี้ได้มองแล้วไม่มีอาการให้ครับ มันโดนอะไรมาเยอะต้องสร้างสถานการณ์บวกให้มัน
แต่ที่ป้าคุยกับเจ้าของเขาก็บอกว่าไม่ได้มีอะไรแต่ก็ไม่รู้หรอก
เราเผื่อเขาไม่รู้ต้องเล่าใช่ไหมให้
อืม
ส่วนมากจะเป็นไม่รู้ต้องเล่าไงไม่รู้ต้องบอกส่วนมากอ่ะคือเขาก็ไม่รู้ว่ามันคือจุดอ่ะ ให้ แล้วเขากัดกับตัวที่บ้านเขายังไง
อะไรนะคะ
อยู่ๆเจอก็ปะทะกันเลยเหรอ
เออใช่เขาบอกมันกัดกันก็เลยต้องแยกไว้ตลอด
ให้ลูกหมดยังคะ
หมดแล้ว
หมดแล้วพอถ้าอยากดูคลิปเยอะๆนะครับถ้าชอบถูกใจกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกด Subscribe ข้างล่างนี้นะครับอย่าลืมนะครับช่วยให้เป็นกำลังใจกด Subscribe จะได้ดูคลิปใหม่ๆมันๆฝึกหมาสนุกๆกันต่อไปครับ
Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?